เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I
ใครตื่นคนแรก เป้เป้ตื่นคนแรก เก่งอ่ะ เป้เป้เก่งอ่ะ โอ้ยใครกรน ใครกรนคะ อ้าว อันนี้ล่าสุดนอนหัวเราะแล้วค่ะ โอ้ยเป้เป้ตื่นมาตอนตี 3เหรอคะ ตื่นมาทำไม แล้วตอนไปทำงานจะไม่ง่วงเหรอ ล้างจานค่ะ อย่าวางจาน อย่าวางจาน ล้างจาน ล้างจานค่ะ เพราะว่าเป้นอนข้างถนนแล้ว อ๋อใช่ ใช่ เพราะว่าเป้นอนข้างถนนมาแล้ว แล้วก็ไปขับถ่ายค่ะ แล้วก็อ๋อสุขาอนามัยด้วย แล้วก็อาบน้ำอย่างรวดเร็วค่ะ นี่มีความสุขเมื่อได้อยู่ตามลำพังนะคะเปเป้
Bamwosa, Bamwosa.
อ้าวใครตื่น น้องโมตื่น น้ำหนึ่งก็ตื่นแล้ว เก่งมากๆ พี่แก้วตื่นมาพร้อมอึดอัด เพราะว่าอยากไปฉี่พี่แก้วอยากฉี่ค่ะ
Jabin, Lanji Chul. Oh.
อันนี้ใครทำอะไรไว้สลัดผักสวนครัวคุณภาพดีโดยน้องโมบายอ๋อน้องโมทำให้เพื่อนๆ แล้วก็อ้อยของน้ำหนึ่งต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ ต้องสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ น้องโมทำกับข้าวอีกแล้วเหรอ คือไม่ต้องทำกับข้าวบ่อยได้ไหมน้องโม น้องโมต้องเลิกทำกับข้าวก่อนนะคะ ตังค์เหลือ30 บาท ตังค์ไม่พอซื้อไข่ ค่าจะส่ง20 ไข่16 ตังค์ไม่พอ เลิกทำกับข้าวได้ไหม
Pepis Serve.
ถือว่าขอกัน
Silvaska
คือตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
Pelka.
พี่แก้วกินสลัดไป อ๋อ พี่แก้วกินสลัด น้องโมต้องเลิกทำกับข้าวที่มันราคา
Simbozi,
แพงนะคะ
Shanisi Go.
น้องโมต้องแค่ทานอาหารแสนง่ายก็พอนะคะ
Sabavia Vor.
เข้าใจไหมคะ
Zephyr.
เฮ้ย ฉันต้องซื้อต้นไม้อะไรมาให้น้ำหนึ่งปลูกด้วยอ่ะไม่มีเงินซื้อคอมก็ไม่มีอ่ะทุกคน
Monzo. Bibus, Omeba, Joingi, In, Yep, Wibney.
อันนี้ฝึกฝนโต้วาทีสงสัยจะต้องโตไปเป็นนักแสดงจริงๆแล้ว
Polgar, Yasmin, Cloydum, Imbuya Paraso.
โมซ้อมในห้องน้ำเหรอใช่ ซ้อมพูดกับกระจกในห้องน้ำใช่เลย มันตัวจริงชัดๆ
Russia.
อะไรแจ้งเตือนไปทำงาน ไปทำงานสิคะ
Rezo Tharbo, Stevie Flina.
ไปสิ น้องโมไปโรงเรียนแล้ว น้องโมไปโรงเรียนแล้วนะคะ
Stevie
น้องโมไปโรงเรียนแล้ว
Gasha Fwibs, Pongy de Fluffy Branka, Goribin,
เอาไปทำงานไหมเอาเร็วเร็วเร็วไปทำงาน ไปทำงานหาตังค์เข้าบ้านเร็ว หาตังค์เข้าบ้านไป
Wagala,
เฮ้ย
Chumquiza,
ทำไมใส่ชุดเงี้ย
Gibbs,
นี่ฉันเป็นอะไรนะ ฉันเป็นใครนะ
Vepi,
ทำไม
Debishi Noisa Moika.
ฉันแต่งตัวแบบนี้อ่ะ ฮะนี่ฉันทำอะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ ทำไมแต่งชุดแบบนี้ไปทำงาน ฉันทำงานอะไรเนี่ย
Sabarba.
เอาอะไร อะไร พี่แก้วเป็นอะไรอีกแล้ว เออ ตลก ตลก ฝึกเล่นตลกกันอีกแล้ว ฝึกเล่นตลกอีกแล้ว
Lamarck Amibi?
อุ้ยน้ำหนึ่งปากซีดมากเลยนะคะ
A Plebus Apple.
ดูพี่แก้ว พี่แก้วปากอย่างแดงเลยน้ำหนึ่ง
Chumpatana Dornav.
ไม่คุยด้วย ไม่คุยด้วยแล้ว ไม่คุยด้วยแล้ว ตอนนี้เพื่อนเราซื้อแปลงเล็กๆมาให้เพื่อนแล้วนะ แต่เราไม่มีเมล็ดพันธุ์ สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์พืชขนาดยักษ์ เฮ้ย นี่10 บาท เมล็ดผักกาด เอาไป1เมล็ดก่อนนะเพื่อน ปลูกผักกาด เพื่อนได้แบบฝึกทักษะแล้ว ส่วนพี่แก้วคือต้องเป็นทักษะรับฟังเพลงเป็นเวลา2ชั่วโมงฝึกฝนการเล่นดนตรี6ชั่วโมง ไม่มีดนตรีให้เล่นซะด้วยสิ ฟังเพลงเราก็ไม่มีวิทยุซะด้วยสิ พี่แก้วรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเป้เป้จะตั้งใจทำงานแล้วตั้งมาซื้อ เอาปลูกเสร็จแล้วเหรอ ปลูกเสร็จแล้วเหรอ พูดคุยเรื่องตลาดสดถอนรากพืชเอ้ย
Shazzle? Chonkabi, Shabashu Kanui, Wambavoy Yambalala, Fasanoi Valpim,
คุยกับใคร คุยกับใคร พี่แก้วไปทำงานเหรอคะ พี่แก้วทำงานเก่งๆนะคะ
Vanti.
จะได้มีตังค์มาซื้อเครื่องดนตรีนะคะ น้ำหนึ่งก็เฝ้าบ้านนะคะ
Yathruya Rolshba,
คุยกับพืชเหรอเธอเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
What?
เอาบ่นเรื่องปัญหาอ่ะ
Abimi Shrozies,
ว่าแบบนั่นไงใช้ทฤษฎีเดียวกับที่แบบว่า
Sistun Turip, Pifitau,
เปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังแล้วต้นไม้จะมีความสุข
Nurchel Closenex.
ต้นไม้จะเติบโตงอกงามเราก็เลยมาคุยเรื่องตลาดสดกับ
Yeah, Rugi Payun, Taba, oh, Kiss, Conchi,
พืช ไปสร้างมิตรสัมพันธ์กับ
Beth,
ต้น
Cine, Pandale, Nisa,
ผักกาด อภิปรายปัญหาหนามอะไรวะ
Sheshere, Bingpa Fabarit, Beth, Nisa,
อะไรเพื่อนคุยกับพืชก็ไม่ใช่แล้วต้นอ่อนยังไม่งอกเลย
Niso, Bombzoid Dimpish, Bibalo Noyam,
<laughs> ยืนคุยกับแปลงผักเป็นชั่วโมง
Bembi, Chisabreeze,
คุณน้องคุยกับกระจกคุณพี่คุยกับแปลงผักเอาจริงคุยกับกระจกยังไม่แปลกเท่าคุยกับแปลงผักเอาจริงๆอยากลงไปคุยกับรากมะม่วง
Waga Fruge, Warba Quest, Febene Lovo Bonefi, Plushi Fwasa,
ตอนนี้กำลังคุยกับรากผัก กาดอยู่ ก็ คือรอเพื่อนทำงานเสร็จไงเพื่อนแบบไม่มาสักทีไงก็
Fasa, Seneke, Sensibi Kiniku, Swars, Bifala Narb.
อภิปรายปัญหาหนามไปเถอะ ไอ้ฉันเองทำไมเหรอเศร้าทำไมเศร้าทำไม การมีทัศนคติใกล้ชิดกับบางคนที่รู้สึกแย่เว้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเศร้าหรอกินข้าวกินข้าวกินข้าวแบบทำอาหารแสนง่ายนะจะไปนอนอีกแล้วล่าสุดจะไปนอนอีกแล้วเศร้าอีกแล้วเศร้าทำไม
Oh, Pardue, Pardue. Yalu?
เป็นอะไร เวลาในการชุดส่วนมีอารมณ์แปรปรวนฉันเศร้าเพราะฉันเศร้าคุณไม่มีวันเข้าใจหรอกเพราะว่าฉันเศร้าและทุกคนก็ไม่มีทางเข้าใจฉันด้วยเป็นแบบอารมณ์วัยรุ่นและน้องตัวเหม็นด้วยค่ะน้องน่าจะเศร้าเพราะว่าไปอาบน้ำแช่โคลนอะไรไม่มีตังค่ะไม่มีตังค่ะให้อาบน้ำแบบครุ่นคิดหุยเรามีตัง200แล้วเป๊ะเป๊ะเก่งอ่ะทำงานได้เงินมาตั้ง200อ่ะ เอาน้องร้องไห้น้องอาบน้ำร้องไห้แต่เปเป้ปวดฉี่ <gasps> น้องโมอาบน้ำอยู่น้องโมอาบน้ำอยู่
Oh.
<laughs> ก็เลยเดินไปสำนึกผิดนอกบ้านปวดฉี่ค่ะฮัลโหลเร็วๆรีบๆอาบค่ะ รีบๆอาบค่ะน้องโมพี่เป้ปวดฉี่ไปชิงช่องนอกบ้านเมื่อไหร่อาบน้ำเสร็จหรือยังอาบน้ำเสร็จหรือยัง ร้องไห้อีกแล้วก็ลองไปขอฉี่ก่อนเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเศร้าทำไมเศร้าเพราะเป็นวัยรุ่นเอ้า ได้ยังไง ปวดฉี่แต่ก็ไปเอาแก้วน้ำมากินขอบคุณค่ะ ไปน้องโมเศร้าก็ไปล้างจานให้พี่เป้หน่อย รู้น้องโมอาบน้ำพี่เป้ฉี่แตกหน้าบ้านแย่มาก แล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุดอ่ะ ขอร้องโพกผมทำไมเลย เปลี่ยนชุดได้ไหม อาบน้ำอย่างรวดเร็วได้ไหม โอ้โห ใครทำอะไร ใครทำอะไรฮะ เอาไม่หยุด ไม่หยุด เอา
Sunday!
การละครปะเนี่ย ร้องไห้การละครหรือเปล่าเนี่ย
Bamwosa, Bamwosa,
เฮ้ย อย่าเปิดตู้เย็นแรงเดี๋ยวมันเสียไม่มีตังค์ซื้อนะใครคะเนี่ย
Venuza, yeah.
ฟรานซีน ใครคะ ฉันโทรมาเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดของลูกพี่ลูกน้องคุณได้ล่วงลับไปแล้ว ปู่ทวดของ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 ลูกพี่ลูกน้องของคุณได้ล่วงลับไปแล้ว และด้วยเหตุผลบางอย่างท่านได้ทิ้งสมบัติมหาศาลไว้ให้คุณเชื่อโดยเฉพาะ คุณจะรับหรือไม่ ทุกคนมันหุบยิ้มไม่ได้เลย มันหุบยิ้มไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเราตอบอันนี้ ทุกคนว่าเราจะได้เงินมาไหม หรือเราต้องแบบ อย่าแสดงออกว่าเราแบบอยากได้เงินขนาดนั้นไหม เรากำลังจะได้มรดกอ่ะทุกคน เราต้องแบบมีเงื่อนไขไหมคะอย่างนี้ไหมหรือว่า มานี่ ยังไงเนี่ย แต่ที่แน่คือไม่ขอบคุณนี่คือไม่ใช่ตัดออกเลยอุ้ยทุกคนเอายังไงเนี่ยอุบยิ้มไม่ได้เลย เก็บทรงไม่อยู่ เก็บทรงไม่อยู่ เราต้องเก็บทรงภายใต้เงื่อนไข อุ้ยทุกคนเราได้ตังค์มาตั้ง
Zorpal.
2,500 ก็คือมรดกมหาศาลของคุณปู่คือให้เงินเรามา 2,500 ปู่คะยังไม่พอซื้อ เตาอันใหม่เลยค่ะ แต่ก็ขอบคุณค่ะถึงว่าแบบบ้านเราได้ต่อชีวิตครอบครัวของเรา4คนน้องโมยังไม่หายเศร้าอีก มีตังค์ซื้อคอมยัง
Shuna Yarb.
ซื้อแปลงปลูกคอมเครื่องดนตรีใช่
Arbanji.
ใช่ฉันต้องซื้อคอม
Nikos.
ฉันต้องซื้อคอมพิวเตอร์ฉันต้องซื้อเครื่องดนตรีให้พี่แก้ว นี่คือเงินจากมรดกของปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดของลูกพี่ลูกน้องคอมมาก่อนเลย อันดับแรก 1,000 บาทมาค่ะ ต้องวางบนโต๊ะหรอ โต๊ะเท่าไหร่ โต๊ะถูกๆมีไหม โต๊ะตั้ง300ไป <laughs> เก้าอี้ไม่ซื้อใหม่นะ ไหนบอกพกพาไง ทำไมต้องวางโต๊ะด้วย <gasps> แล้วเราก็ต้องซื้อเครื่องดนตรี เอาพี่แก้วเล่นกีตาร์ไปแล้วกันนะ กีตาร์ตั้ง600โห แพงโคตร แพงโคตร ไม่มีตังค์แล้ว เหลือ800แหละ เปเป้จะได้เป
Blevite Bane.
ิ ดบัญชีกำลังใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไร
Fredoy Bafala Yadib.
นี่ สร้างบัญชี
Bobao Soapy.
นักโซเชียลมีเดียทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
Zazu. Meeb. Zay
ใช้เก้าอี้นี้ไม่ได้แน่เลย
Sipane Frost.
อันนี้ละกันเนาะ 75 บาทเนาะ ไว้มีตังค์แล้วเดี๋ยวจะซื้อแบบเก้าอี้ที่ไม่ปวดหลังให้นะ มา
Yanka Bamu. Zampa Grasha.
น้องโมยังเศร้าอีกเหรอคะ ยังเศร้าอีกเหรอ ต้องการความสนุกสนาน สนุกสนาน ทำยังไงอะทำยังไงถึงจะสนุกสนาน ดูรายการ ดูทีวี ดูทีวี ต้องดูรายการตลกค่ะ เปิดรายการตลกอยู่แล้วหรือเปล่า พี่แก้วกลับบ้านมาพร้อมเงิน200 บาท อะไร ใครทำกับข้าว ว่าได้กินอาหารแสนง่าย ทำกับข้าวมันเสียตังค์เข้าใจไหม นี่พี่แก้วกลับมา นี่รักในเสียงดนตรีเวอร์กลับมาก็ดิดตะแนวตะแนวไปเลยสิคะ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งมาดูแปลงสวนดิถอนวัชพืชมาถอนวัชพืชเร็ว มาทำสวนเร็ว พี่แก้วไปไหนอะ เอ้ยไม่ใช่พี่แก้วไม่ใช่พี่แก้วไม่ใช่พี่แก้วพี่แก้วหยุดพี่แก้วหยุดพี่แก้วหยุดไม่ใช่พี่แก้ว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 ผิดคนผิดคนพี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วง่วงพี่แก้วง่วงพี่แก้วง่วงพี่แก้วนอนเลยค่ะพี่แก้วง่วงนอนเลยค่ะ เอาน้องโมนอนแล้วเหรอ น้องโมยังไม่ได้ทำการบ้านเลยเป็นนักเรียนมัธยมปลายเกรด 4 เดี๋ยวตื่นมาน้องโมต้องทำการบ้าน น้องโมจะต้องเป็นนักเรียนดีเด่น นี่มีความสุขไหมเพื่อน ได้ทักษะทำสวนเป็นระดับ2แล้ว อ่ะให้ไปฉี่ก่อนแล้วก็ให้ไปนอน ให้อาบน้ำด้วยครับ อาบน้ำอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้เพื่อน นอน ส่วนปูเป้ทำอะไรอะ เลือกงานจิตรกรรม เลือกทำไม ไม่นอนเลย เลือกทำไม ไม่มีตังค์นะ เลือกมาไม่ได้ซื้อนะ
Uh-huh.
Yes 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 นอนไป นอน นอนเถอะ ไปเร็ว ไม่มีโต๊ะให้น้องโมทำการบ้าน เฮ้ย ไม่ต้องมีโต๊ะก็ทำได้ หรือเปล่า หรือเปล่านะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.